สวัสดีครับทุกท่านครับห่างหายไปกันนานนะครับไม่ได้เจอกันนาน เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับสำหรับ particle of travel along the straight line นะครับสำหรับ Engineering Dynamics นะครับข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญนะครับข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญในการเช็ค concept ของตัวที่เป็น displacement หรือเราเรียกว่าการกระจัดของไอตัว distance ของ particle ที่ travel during the time เราเรียกเขาว่าระยะทางในการเคลื่อนที่ ข้อนี้เป็นข้อสำคัญในการเช็ค concept นะฮะถ้าผมมีโอกาสได้ออกข้อสอบเต็ม100คะแนนนะครับ midterm ข้อนี้ 5 คะแนนนี่พอวัดพอเหวี่ยงมันหลายหัวข้อนะครับ เราต้องออกหลาย ๆ เรื่องออกหลาย ๆ ข้อ ดังนั้นถ้าข้อนี้ 5 คะแนนนี่พอวัดพอเหวี่ยง ถ้าจะ test เรื่องนี้ฮะต้องข้อนี้เลยครับผมก็พูดอย่างนี้ทุกคลิปนะครับ <laughs> พูดอย่างนี้ทุกคลิปเรียกแขกสักหน่อยหนึ่งให้คนมาดูนะครับ แต่ข้อนี้น่าสนใจจริง ๆ นะครับ ข้อนี้น่าสนใจจริงๆ ครบเครื่องนะครับ ครบเครื่องในข้อเดียว ทุกท่านครับก่อนอื่นก็อ่านโจทย์กันก่อนนะครับ A particle travel along the straight line ให้มา v เท่ากับ 12 นะครับ ลบ 3t ยกกำลัง 2 หน่วยเป็นเมตรต่อวินาที t ครับเป็น seconds เขาบอกว่าครับ ถ้าเกิดในลักษณะนี้ t มีค่าเท่ากับ 1 วินาที particle นี่อยู่ที่ locate ที่ 10 เมตรครับ อยู่ left นะครับอยู่ left ของ origin Determine ครับ determine acceleration เมื่อ t มีค่าเท่ากับ 4 displacement ครับ เมื่อ t เท่ากับ 0 ถึง 10 แล้วก็ distance travel of particle during the time period คือตั้งแต่ 0 ถึง 10 นี้นะครับ การกระจัด displacement มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ตั้งแต่ 0 ถึง 10 นี้นะครับ distance ของ particle ที่นะครับเคลื่อนที่ในช่วงเวลานี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อันดับแรกนะครับ เราบอกว่าเรามีอยู่ 2 ตัวที่เราใช้ในการพิจารณาคือ 1 คือ สมการที่เรา integrate ออกมาเรียบร้อยแล้วสำหรับตัวที่เป็นความเร่งคงที่ แต่ในกรณีอย่างนี้ครับความเร่งไม่คงที่แน่ dv by dt นะครับความเร่งไม่คงที่ก็ต้องใช้เทคนิคนะครับความรู้ที่เรามีเกี่ยวกับนะครับแคลคูลัสในการแก้ปัญหา เอาละครับทุกท่านครับ เราบอกว่าทำกันให้ชัดทำกันให้ชัวร์และทำกันให้ชิน อันดับแรกครับ อันดับแรกเราก็บอกว่าเราชอบเหลือเกินนั่นก็คือการเซตตำแหน่ง เซตตำแหน่งตำแหน่งอยู่ตรงไหนครับ เซตเส้นตำแหน่ง เราก็บอกว่าให้ตรงนี้เป็น s มีค่าเท่ากันกับ 0 และกันครับ ไปทางฝั่งขวามือเป็นบวก มาทางฝั่งซ้ายมือ มาทางฝั่งซ้ายมือเป็นลบนะครับ ไปทางฝั่งขวามือเป็นบวกนะครับ มาทางฝั่งซ้ายมือเป็นลบ ตัวนี้สำคัญนะครับในการใช้ในการวิเคราะห์ของเรา เนื่องจากวัตถุอยู่ในแนวเส้นตรงอย่างนี้ แล้วก็จะวิเคราะห์ง่ายละครับสำหรับการ integrate ถ้ายากกว่านี้นะครับ ยากกว่านี้เราก็จะใช้รูปแบบอื่น การเคลื่อนที่อื่นนะครับ ในแนวรูปแบบอื่น แนวเส้นตรงยังง่ายอยู่ โอเคล่ะมาเก็บข้อแรกก่อนแล้วกันครับข้อแรกเขาบอกว่าให้คุณหา a หน่อยสิ a คือความเร่งนะนอกจากจะเป็นเกรดของเราเทอมนี้ก็คือยังเป็นความเร่งอีกต่างหาก เขาบอกว่า v มีค่าเท่ากับ12ลบ 3t ยกกำลัง2ทุกท่านจ๋าผมเขียนอยู่มุมนี้นะจ๊ะเขียนเล็กๆไว้นะครับ เขาบอกว่า a เนี่ย AA มีค่าเท่ากับ dv by dt ดังนั้นครับดังนั้น a มีค่าเท่ากับ dv by dt เลยออกมามีค่าเท่ากันกับ22ได้นะครับ0ออกมาและก็ลบ 6t ครับลบ 6t ทุกท่านครับเขียนออกมาเป็น 6t นะครับ 6t โอเคเนาะหลังจากนั้นก็เลยบอกว่าและ a มีค่าเท่ากับเท่าไหร่โจทย์ต้องการตอนไหนโจทย์ต้องการเมื่อ t มีค่าเท่ากับ4วินาที t มีค่าเท่ากับ4วินาที a มีค่าเท่ากับเท่าไหร่แทนค่าลงไปอย่างสละสลวยสวยงามนะครับออกมาเป็นลบ24เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง ก่อนหน้านี้เราบอกว่าการที่มันเป็นลบเนี่ยการที่มันเป็นลบก็แสดงว่าวินาทีที่4นี้นะครับวินาทีที่4ไอความเร่งวัตถุนี้นะครับวัตถุนี้ความเร่งมีทิศทางครับมีทิศทางสวนทางกันกับการเคลื่อนที่สวนทางกันกับการเคลื่อนที่เนาะ อย่างพอจำได้ อย่างพอจำได้ตัว a มีค่าเท่ากับลบ24ก็คือไปในลักษณะนะครับไปลักษณะไม่ใช่สวนทางการเคลื่อนที่นะไปลักษณะทางซ้ายมือเพราะเรากำหนดให้ขวามือเป็นบวกโอเคนะโอเคส่วนมันจะเป็นความเร่งหรือความหน่วงนั้นต้องไปเช็คก่อนว่า ความเร็วมีทิศทางเป็นลักษณะไหนความเร็วทิศทางลักษณะไหนอย่างเช่นข้อนี้เขาไม่ได้ถามนะเขาไม่ได้ถามไปเช็คดีกว่าว่า v มีค่าเท่ากันกับ4นี้ v มีที่4วินาทีเป็นบวกหรือเป็นลบ ก็แสดงว่าครับกลายเป็น12ลบ3คูณ4ยกกำลัง2แสดงว่าความเร็วนี้ออกมาเป็นลบแน่ๆออกมาเป็นลบแน่ๆเมื่อเราให้ฝั่งขวามือเป็นบวกนะครับวัตถุ particle ก้อนหนึ่งนะครับ v ออกมาในลักษณะนี้ a ก็ออกมาในลักษณะนี้นะครับ a ก็ออกมาในลักษณะนี้ การที่ a กับ v นั้นมีทิศทางเดียวกันเราเรียกเขาว่าความเร่งหรือ acceleration นะครับ เนาะตัวนี้สำคัญนะครับตัวนี้สำคัญตัวนี้สำคัญคือว่าชอบนะครับเวลาทำมาอย่างนี้เสร็จเวลาทำมาอย่างนี้เสร็จก็จะมีติ่งเป็น1คะแนนเล็กๆถามต่อว่านะครับส่วนใหญ่ผมเคยเห็นข้อสอบที่เป็นเติมคำนะครับว่ากรณีนี้เป็น acceleration หรือ deceleration การจะตอบได้ต้องดูก่อนว่าถ้าทิศทางความเร่งมีทิศทางเดียวกับความเร็วตัวนั้นก็เป็นความเร่ง acceleration นะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ทิศทางความเร่งกับความเร็วนั้นมีทิศสวนทางกันเราเรียกกรณีนั้นว่า deceleration หรือความหน่วงอันนี้ต้องเช็คให้ดีนะครับเช็คดูให้ดีนะการบอกการบวกการลบนี้มันบ่งบอกอะไรเราหลายอย่างเลย โอเคเนาะพอไปลักษณะนี้แล้วผมไปกันต่อครับไปกันต่อ เราได้คำตอบตัวแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตัวแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เก็บเขาไว้เก็บเขาไว้ช้านิดนึงนะฮะช้านิดนึงปกติก็จะพูดเร็วไปเลยแต่เนื่องจากข้อนี้จะเอาไว้เรียกแขกใน Facebook ด้วยก็เลยจะช้านิดหน่อย โอเคครับตัวถัดมาที่เราต้องการหาก็คือว่าเรามีสมการ v แล้วนี่สิ่งหนึ่งที่เราอยากได้ก็คือว่าเราอยากได้ไอตัว displacement ครับตัว displacement กับไอตัว distance ระยะทางกับการกระจัด ทุกท่านครับเรารู้แล้วครับว่า ไอตัว ds นี้มีค่าเท่ากันกับครับมีค่าเท่ากันกับ vdt มันมาจากไหนล่ะฮะจำได้ไหมเอ่ยมันมาจาก v มีค่าเท่ากับ ds by dt ผมอาราธนาเรียนเชิญ dt ครับเข้ามาอยู่กับ v แค่นั้นเอง การอินทิเกรตก็เกิดขึ้นแหละครับทุกท่านครับอินทิเกรตอินทิเกรต ประเด็นที่สำคัญก็คือขอบเขตของการอินทิเกรตครับ ทุกท่าน เขาบอกว่าขอบเขตของการอินทิเกรตเราเจอออกมาแล้วคือวินาที t เท่ากับ 1 เขา locate อยู่ที่ 10 เมตรออกไปทางซ้ายมือ ก็แสดงว่าครับการที่เขาอยู่ทางซ้ายมือและเวลา t มีค่าเท่ากับ 1 นี้เขาอยู่บริเวณอย่างนี้ครับอยู่อย่างโดดเดี่ยวเดียวดายออกมาครับจากจุด original คือลบ10 เมตรคือไปทาง 10 เมตรทางซ้ายมือตอนนี้ t มีค่าเท่ากับ 1 วินาที t มีค่าเท่ากับ 1 วินาที ดังนั้นการที่เราจะเขียนขอบเขตการอินทิเกรตเราต้องรู้เงื่อนไขการอินทิเกรตให้ได้ก่อนนะครับอย่างเช่นกรณีนี้ อินทิเกรตจาก s มีค่าเท่ากับลบ10ถึง s ใดๆอินทิเกรตเมื่อ s มีค่าเท่ากันกับลบ10 t ตรงนี้มีค่าเท่ากับ 1 วินาทีถึง t ใดๆสำคัญนะครับการใช้ขอบเขต ดังนั้นการอินทิเกรตของเราเลยจะเป็นการอินทิเกรตครับตั้งแต่ 1 ถึง t v ตัวนี้มีค่าเท่ากับ 12 ลบ 3t ยกกำลัง 2 dt อินทิเกรตออกมาหาไอตัว s ออกมาให้เรียบร้อยครับ s ออกมาให้เรียบร้อย เลยกลายเป็นครับ s ตัวนี้ลบเจอลบเป็นบวกคน อินทิเกรตตัวนี้ทุกคนน่าจะพอได้กดหยุด stop ทำก่อนนะครับอินทิเกรตตัวนี้ไม่ยาก กลายเป็น s บวก10มีค่าเท่ากับ 12t นะครับกำลังเพิ่ม 1เอาลงมาหารลบ t ยกกำลัง3นะครับแล้วก็ลบกับ11 11 ตัวนี้นะครับก็เกิดจากการแทนค่า 1 นั่นเองเนาะแล้วก็ลบโอเคครับ เลยได้สมการ s ออกมาจ้ะได้สมการ s ออกมามีค่าเท่ากันกับ 12t นะครับ 12t ลบ t ยกกำลัง3และก็ลบ 21 แค่ย้าย 10 ลงมา โอเคละคนไหนอินทิเกรตได้อินทิเกรตยังไม่ได้กดหยุด stop สักเล็กน้อยนะครับไม่ยากไม่ยากไหนๆก็เสียเวลามาอยู่ด้วยกันแล้วก็ไม่ต้องคิดมากนะครับไม่ต้องคิดมาก อยู่กันสักเล็กน้อย โอเคครับ ประเด็นที่สำคัญครับไอ้ตัวที่ยากเนี่ยคือตัวที่เป็นระยะทาง ส่วนไอ้ตัวที่เป็นการกระจัดนั้นไม่ยาก โจทย์ต้องการหาการกระจัดตั้งแต่0นะครับ0ถึง10 การกระจัดตั้งแต่0ถึง10 นั้นหาได้ครับ displacement หาได้ เราว่า delta S มันก็เกิดจากเอาจุดปลายลบจุดต้น จุดปลายก็คือ s เมื่อ t มีค่าเท่ากับ 10 วินาที ลบกับ s เมื่อ t มีค่าเท่ากันกับ0ฮะทุกท่านครับ แทนค่าลงไปจากสมการครับ แทนค่าลงไปจากสมการ ไอ้ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตัวนี้ออกมาก็มีค่าเท่ากันกับครับ มีค่าเท่ากันกับลบ019 แทน 10 ลงไปในสมการ s นะครับลบ019 แล้วก็ไปลบอีกครับ ลบกับจุดต้น จุดต้นคือจุด t มีค่าเท่ากับ 0 ตามที่โจทย์ต้องการ แทนค่าลงไปกลายเป็นลบ 21 การกระจัดออกมาครับมีค่าเท่ากับลบ880 แสดงว่าไอ้จุดที่ t มีค่าเท่ากับ 10 นั้น อยู่ทางซ้ายมือของ t ที่มีค่าเท่ากันกับ 0 ของตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งของ t ที่ 10 วินาที อยู่ทางซ้ายมือของตำแหน่งของวัตถุเมื่อ t มีค่าเท่ากับ 0 นะครับ จุดเริ่มต้น โอเคล่ะ ถ้าเป็นการกระจัดจุดปลายลบจุดต้นได้ฮะ แต่อย่าลืมนะครับว่าถ้าเป็นระยะทางนั้นมันต้องมีส่วนหนึ่งก็คือว่า เราต้องรู้แนวทางการเคลื่อนที่พาธของมันว่ามันเคลื่อนที่อย่างไร บางครั้งมันไม่ได้เคลื่อนที่เป็นเส้นตรงเฉยๆนะครับ ไม่ได้เคลื่อนที่เป็นเส้นตรงเฉยๆ อาจจะมีการยึกยักซิกแซกบ้าง มีจุดวกกลับบ้าง ดังนั้นถ้าหา distance ระหว่างการเคลื่อนที่นะครับ ตลอดการเคลื่อนที่นั้น ตัวที่เราแนะนำก็คือว่าคุณต้องเขียนในลักษณะตัวนิดนึง เขียนเส้นนะครับ เหมือนเดิมนั่นแหละ เหมือนเดิมนั่นแหละ เขียนเส้นจำนวน แต่ผมไม่อยากให้มันลกจากตัวเมื่อกี้เลยออกมาเขียนด้านล่าง เขียนเส้นจำนวน เขียนเส้นบวกลบนะครับ ไป numerical method มาเมื่อกี้ใจเย็นนะอ่ะสับสนสับสนเดี๋ยวกลับก่อนนะครับ เขียนเส้นแนวทางการเคลื่อนที่ตัวนี้ให้เป็นตัว S นะครับ หรือการกระจัดทุกท่านจ๋า S หรือการกระจัดเซตบวกลบเซตบวกลบก็คือว่าให้ฝั่งขวามือเป็นนะครับ ฝั่งขวามือในลักษณะนะครับ ขวามือของเราออกมาเป็นบวกซ้ายมือของเราเป็นลบ ทุกท่านครับ ประเด็นที่สำคัญที่ผมอยากให้พิจารณาคือเรารู้แล้วว่า ถ้าตัวนี้เป็นจุด00ตำแหน่งที่ t มีค่าเท่ากันกับ0ครับ อยู่ที่ลบ21 ตัวนี้ผมขออนุญาตให้เป็น t มีค่าเท่ากันกับ0ตำแหน่งตรงนี้อยู่ที่ลบ21ครับลบ21ลบ21ลบ21นะครับ นี่คือวัตถุนะครับ อยู่ที่ลบ 11 ทุกท่านครับเรายังรู้อีกว่าไอ้วัตถุนี้มันเคลื่อนที่ยังไงไม่รู้แหละแต่ตำแหน่งของมันเมื่อ t นะครับ t มีค่าเท่ากันกับ10วินาทีนั้นมันมีค่าเท่ากันกับนะครับมีค่ากันลบ0ลบ900นะครับลบ901เมตรลบ901เมตรนะครับเอาล่ะครับการที่มันจะเคลื่อนที่ในลักษณะอย่างนี้ได้นั้นมันเคลื่อนที่ยังไง ประเด็นที่สำคัญก็คือครับ เวลาที่เราเช็คในการเคลื่อนที่อย่างนี้เราก็รู้แล้วว่า วัตถุนั้นครับวัตถุนั้น ตอนที่ t มีค่าเท่าโจทย์บอกมาว่า t มีค่าเท่ากันกับ1นั้นวัตถุอยู่ที่ลบ10วัตถุอยู่ที่ลบ10แสดงว่าการเคลื่อนที่ช่วงแรกนั้นวัตถุเคลื่อนที่ v เป็นบวกครับไปทางขวามือ การที่มันจะมาอย่างนี้ได้การที่ t เท่ากับ10และวัตถุจะอยู่อย่างนี้ได้แสดงว่ามันเคลื่อนที่ไปทางขวามือแล้วมันต้องวกกลับครับ จุดที่วัตถุนั้นเกิดการวกกลับเป็นจุดที่ v มีค่าเท่ากันกับ0จำได้ไหมฮะวัตถุไปแล้ว กำลังจะกลับครับมันต้องหยุดก่อนถึงจะกลับได้นะมันต้องหยุดก่อนนะครับหยุดก่อนถึงจะกลับได้นะครับผู้ชายเจ้าชู้เดินทางไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยจะกลับมาตายรังเดิมเนี่ยต้องหยุดก่อนครับถึงจะกลับมาได้ นะครับคือ v มีค่าเท่ากันกับ0ดังนั้นครับผมต้องหาจุดวกกลับสักหน่อยหนึ่งว่าจุดวกกลับนั้นอยู่ณตำแหน่งใดเวลามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เอาละโน้ตครับโน้ตอยู่ตรงนี้สักเล็กน้อย เราบอกว่า v มีค่าเท่ากันกับครับ12นะครับลบ 3t ยกกำลัง2ดังนั้นการที่ v มีค่าเท่ากับ0อยู่จุดวกกลับมีค่าออกมาครับเมื่อ t มีค่าเท่ากับหาออกมานะครับ12เนาะลบ 3t ยกกำลัง2 t ออกมาเลยมีค่าเท่ากับ2วินาที t มามีค่าเท่ากับ2วินาทีที่จริงก็เป็น2กับลบ2นะครับเนื่องจากสมการยกกำลัง2เนาะแต่ว่าเวลาของเราเป็นบวกนะครับเวลาของเราเป็นบวกเลยได้ t มามีค่าเท่ากันกับ2แข่งคำตอบเดียว การที่นะครับการที่ t มีค่าเท่ากันกับ2เราก็ต้องไปเช็คละครับว่าตำแหน่งนั้นมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็เลยได้ว่าไอ้ s ที่เกิดขึ้นเมื่อ t มีค่าเท่ากันกับ2เลยแทนค่าลงไป12คูณ2ลบ2ยกกำลัง3ลบ21ได้ออกมามีค่าเท่ากันกับครับออกมามีค่าเท่ากันกับลบ5ตรงนี้ช้าหน่อยนะครับผมช้าหน่อยอธิบายช้าๆอธิบายชัดๆเวลาไปเจอข้อต่อไปจะได้รวดเร็วเลยทันทีจะได้รู้เลยว่าหาจุดวกกลับแทน v มีค่าเท่ากับ0ดูเวลาแล้วก็ขีดเส้นดูเลยนะครับขีดเส้นดูเลยไม่เป็นปัญหา การที่เราได้ออกมาว่าครับเมื่อ t มีค่าเท่ากับ2เป็นจุดวกกลับมันอยู่ณตำแหน่งนี้อาจสเกลอาจจะไม่ได้เท่ากับเท่าไหร่นะ จุดวกกลับมันอยู่ณตำแหน่งนี้คือจุดที่ v มีค่าเท่ากันกับ 0 และ t มีค่าเท่ากันกับ 2 ดังนั้นครับ path ในการเคลื่อนที่ของเราเราเลยรู้แล้วล่ะครับ เราเลยรู้แล้วว่า อ๋อ มันเคลื่อนที่ลักษณะอย่างนี้นี่เอง มาถึง v เท่ากันกับ 2 แล้วมันก็เคลื่อนที่วกกลับนะครับ เคลื่อนที่วกกลับไป t มีค่าเท่ากันกับ 10ปกติการเคลื่อนที่แนวเส้นตรงมันทับกันนะครับ แต่ผมเขียนแยกกันมันจะได้วิเคราะห์ได้เนาะ ดังนั้นครับทุกท่านจ๋าทุกท่านจ๋าไอ้ distance ตลอดการเคลื่อนที่มันเลยเกิดจากครับไอ้เส้นทางในการเคลื่อนที่อย่างนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวล ตลอดการเคลื่อนที่มันคือ path การเคลื่อนที่ครับ distance travel ทั้งหมดมันคือระยะทางในการเคลื่อนที่ทั้งหมด มันคือต้องเอาส่วนนี้และก็ไปรวมกันกับส่วนนี้มีค่าเท่ากันกับเท่าไหร่ ก็แน่นอนว่าครับแน่นอนว่า มันแตกต่างกันกับตัวที่เป็น displacement หรือการกระจัดนะครับ การกระจัดนี้จุดนี้เป็นจุด0นะครับ จุดนี้เป็นจุด10 ที่ได้ออกมาคือลบ880 แสดงว่าการกระจัดตำแหน่งสุดท้ายนั้นนะครับ อยู่ทางซ้ายมือ อยู่ทางซ้ายมือของไอ้ตำแหน่งเริ่มต้น ระยะทางลูกศรสีแดงนี่แหละฮะ คือไปถูกนะครับ ถูกแสดงโดยไอ้ลบ880 เมตร นะครับเห็นไหมการกระจัดเป็นปริมาณเวกเตอร์ บวกลบนี่สำคัญ มันทำให้เราเห็นครับ หลังจากนั้นผมเลยไปบอกว่า ตัวที่ผมอยากได้ก็คือตัว displacement ครับ เลยกลายมาเป็น s นะครับ travel st มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มีค่าเท่ากับขนาดของช่วงนี้จากนี่ถึงนี่ 5 จากนี่ถึงนี่เป็น 21 เนื่องจากมันเป็นปริมาณสเกลาเอาแค่ตำแหน่งมานะครับ ระยะทางขอบนี้ ขอบนี้ ขอบนี้นะครับ ขออนุญาตขอบนี้นะครับ ขอบนี้คือตัวนี้นะครับ ขอบนี้คือตัวนี้ 21 ลบ 5 ไปบวกกับครับ ไปบวกกับไอตัวการกระจัดของอีกตัวหนึ่งครับ ก็คือระยะทางนี้นะครับ ระยะทางนี้ ระยะทางตัวนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็มีค่าเท่ากันกับไอตัวนี้ก็เลยกลายเป็นจุด101นะครับ ตัวนี้ 5 จากนี่ถึงนี่คือ 901 จากนี่ถึงนี่คือ 5 เลยกลายเป็น 901 ลบ 5 คำตอบออกมาครับ รวมกันระยะทางในการเคลื่อนที่ทั้งหมดคือ 912 เมตรนะครับ 912 เมตร โอเคนะครับ เอาให้ชัดเอาให้ชัวร์นะ ถ้าเป็นการที่แนวเส้นตรง อย่านะครับ เราต้องเก็บเต็มนะครับ เราต้องเก็บเต็ม ข้อนี้ค่อนข้างอธิบายนานนิดนึงเนื่องจากนะครับ เอาไปเรียกแขกใน YouTube ด้วยใน Facebook ด้วย ดังนั้นผมก็นะ ก็เรามีข้อหลายๆข้อนะครับ อยู่ใน YouTube นะครับ ให้ชมกันเนาะ อย่าลืมก็สนับสนุนหนังสือที่เป็นหนังสืออ้างอิงด้วยนะครับ ไม่ใช่ของผมหรอกนะครับ ก็เป็นของอาจารย์ที่เขาทำไว้นะครับ ของฮิบเบอร์เนาะ ก็เราก็สนับสนุนนะครับ หนังสืออ้างอิง นะครับตามหลักยุทธฟรีโอเคครับทุกท่านครับก็จะได้นะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อนี้นานนิดนึงครับนานนิดนึงยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กันสักเล็กน้อยนะครับสำหรับข้อนี้ก็เป็นข้อที่ผมคิดว่าเป็นข้อที่สำคัญนะครับควรทำให้ได้นะคนไหนทำได้แล้วก็แค่กดหยุด stop ทำโจทย์นะครับกดดูคำตอบนะครับกดดูคำตอบ แล้วก็ผ่านไปข้ออื่นได้เลยเพราะเรามีหลายข้อครับมีหลายข้อให้เราได้ชมได้พิจารณากันเอาละครับสำหรับความเร่งนะครับความเร่งที่ไม่ใช่ค่าคงที่เราก็จะใช้รูปแบบนี้ในการคิดแต่ถ้าเปิดความเร่งคงที่เราก็จะใช้ไอ้ตัวสมการที่เราวิเคราะห์มาก่อนหน้านี้ในการพิจารณาเลยอย่าลืมนะครับเรากำลังพูดถึงปริมาณที่เป็นปริมาณเวกเตอร์มันมีทั้งขนาดทิศทางประเด็นที่สำคัญก็คือว่าต้องเช็คขนาดและทิศทางด้วยนะครับเช็คขนาดทิศทางด้วยตั้งแกนนะครับดูสมการจะได้นะครับจะได้ A เทอมนี้นะครับเพราะ A ไม่ใช่แค่ความเร่งมันยังเป็นเกรดของเราด้วยและเจอกันข้อถัดไปครับสวัสดีครับ